ทุกเย็นเวลา5 โมงตรง หน้าบ้านเลขที่ 23 ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่ง จะมีหมาน้อยพันธุ์ไทยหลังอาน สีน้ำตาลอ่อน ชื่อว่าโบ นั่งเฝ้าหน้าประตูอย่างสงบ มันจะมองตรงไปยังถนนสายหลัก ปลายหางกระดิกเบาๆ ทุกครั้งที่มีเสียงรถจักรยานยนต์ผ่าน โบเป็นหมาที่โตมากับพี่ฟ้า หญิงสาววัยทำงานที่รับมันมาเลี้ยงตั้งแต่ยังตัวเท่าฝ่ามือ พี่ฟ้าทำงานบริษัทในเมืองต้องออกจากบ้านแต่เช้า และกลับมาในเวลาเดิมทุกวัน โบจะเดินไปส่งจนสุดประตูรั้ว แล้วกลับมานอนรอ พอบ่ายคล้อยก็จะออกมานั่งเฝ้าหน้าบ้าน เพื่อนบ้านมักจะเห็นภาพนั้นจนชินตา หมาน้อยนั่งนิ่งอยู่หน้าประตู เหมือนนาฬิกาที่ไม่มีวันพลาดเวลา แต่เย็นวันหนึ่งพี่ฟ้าไม่กลับมา ฝนตกหนัก รถติดยาวเหยียด ผู้คนวิ่งหลบฝนกันวุ่นวาย โบยังคงนั่งอยู่ตรงที่เดิม ตัวเปียกปอนไม่ยอมขยับ แม้ใครจะมาเรียกก็ไม่สนใจ คืนนั้นไฟในบ้านไม่ได้เปิด โบยังคงนอนเฝ้าที่ประตูจนรุ่งเช้า วันรุ่งขึ้น มีข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่บนทางด่วน และหนึ่งในผู้ประสบเหตุคือพี่ฟ้า เธอได้รับบาดเจ็บและถูกส่งเข้าโรงพยาบาล ไม่มีใครกล้าบอกโบ แต่ดูเหมือนมันจะรับรู้ได้จากความเงียบที่ยาวนานขึ้น หลายวันผ่านไป โบยังคงไม่ไปไหน ทุกเย็นเวลาเดิมมันยังนั่งที่เดิม ยังมองไปที่ถนน ยังรอ แม้ไม่มีคำตอบ และในเย็นวันหนึ่ง รถคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาในซอยอย่างช้าๆ ประตูเปิดออก หญิงสาวคนหนึ่งลงมา แม้จะมีเฝือกที่ขา แต่รอยยิ้มยังสดใส โบ โบวิ่งสุดแรงเกิดน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มันกระโจนเข้าหาเธอ เห่าเบาๆ แล้วซุกหน้าลงบนตักเหมือนเด็กน้อย เพื่อนบ้านยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้ม บ้างก็ปาดน้ำตา ใครว่าหมาจำเวลาไม่ได้ โบจำได้ และมันไม่เคยพลาดเลยสักวัน เพราะหัวใจของมันมีนาฬิกาที่ตั้งไว้ตรงกับคำว่ารักเสมอ
ถ้าคุณยิ้มตอนดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ และกดซับให้ช่องน้องด้วยนะคะ